พอแล้วกินเยอะลูก นั่งดีๆ ค่ะจะรอไปหากินดีๆ นี่น้ำเนี่ย อันนั้นแน่ กินนมไหมมีนมหยดนมด้วย หมดยัง กินให้หมดแล้วก็นอนนะ ชื่อก้าวหน้าเนาะชื่อก้าวหน้าเนาะ ก้าวหน้าน้องก้าวหน้า ก้าวหน้าน้องก้าวหน้า ยินดีต้อนรับน้องก้าวหน้าโอ้นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆสิ หิวเหรอโอ้โหหิวมากเลย กินน้ำกินน้ำ เอา <laughs> ขาก็ไม่ดีอยู่เอาลูกกินน้ำ กินน้ำ ไปไหนจะไปไหน พอแล้วลูกกินเยอะไม่เอาเดี๋ยว จะไปไหนนี่ กินน้ำ กินน้ำมา กินน้ำก่อนลูก พอก่อนลูกจะกินอีกเหรอเอาเนี่ยมานี่มา มานี่มานี่ก้าวหน้ามานี่มาเอา นี่นี่นี่ก้าวหน้านี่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  นี่นี่นี่ มาอ๋อหิวหิวหิว หิวเหรอก้าหิวเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย หิวโอ้ยหิวหนูหิวเหรอ น้องก้าวหน้าหิวเหรอ หาเหอะแล้ว มีลูกใหม่แล้ว ไม่เอาหรอกเอียงอ่ะ โอ้ย หัวทิ่ม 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 ไป ไม่คุยด้วย ไม่อยากจะคุย อิ่มแล้วเหรอ อ่ะ กินน้ำดีกว่า น้ำเนี่ย ไม่ได้คุยด้วย จะมาหามาเหอะ อิ่มแล้ว ไปไหน น้ำนี่ไงลูก น้ำนี่ เดี๋ยวไปซื้อไอ้ที่ใส่ให้กิน ใส่น้ำใส่ข้าวให้กินเนาะ เดี๋ยวไปซื้อให้วันนี้ อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ จะไปไหน ไปไหน หืม หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก ไม่มีเพื่อนเหรอ ต้องมีเพื่อนหรอก อิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง อิ่มยัง น้องก้าวหน้าอิ่มแล้ว ลูกขาเด้ โอ้ย ขาเอ้ย เปื้อนวะ จะเช็ดขาให้ เช็ดขาให้นะ น่ารักเนี่ย น่ารัก น่ารัก